งานตำรวจแห่งชาติกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะมีการระดมความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะวันแรกค่ะซึ่งก็มีการวางกรอบสิทธิขอบเขตการชุมนุมและบทลงโทษขณะที่ตำรวจก็ต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้ด้วยนะคะไปติดตามจากคุณทัศนี ดำมุนีค่ะ
ในช่วง 10 ปีไทยต้องประสบปัญหาความคิดต่างทางการเมืองหลายครั้งจากการชุมนุมต่อต้านรัฐบาล การชุมนุมแต่ละครั้งจะกินเวลานานหลายเดือน ผู้ชุมนุมมักเลือกใช้ถนนสายสำคัญทางเศรษฐกิจ และสถานที่เชิงสัญลักษณ์ เช่นทำเนียบรัฐบาล รัฐสภา และสถานที่ราชการ หลายครั้งตำรวจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะการชุมนุมถือเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังสำรวจความคิดเห็นจากหลายหน่วยงาน เพื่อร่างพรบชุมนุมสาธารณะ โดยนำเอากฎหมายฉบับเก่ามาเป็นแนวทาง แต่มีหลายประเด็นที่มีความล้าหลัง มีช่องว่างทำให้ตำรวจทำงานยากลำบาก บางครั้งตำรวจตกเป็นจำเลยของผู้ชุมนุม โดยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และยังถูกฟ้องร้องเป็นคดีความตามมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชื่อว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นที่พอใจของทุกฝ่าย โดยนำกฎหมายชุมนุมของต่างประเทศมาเป็นแบบอย่าง ยึดหลักกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
สาระที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเป็นการ สร้างความเข้าใจหรือว่าร่วมมือกันระหว่างประชาชนและกับเจ้าหน้าที่ครับประชาชนก็จะได้รับทราบว่าในการใช้สิทธิเสรีภาพเนี่ยเขาสามารถใช้ได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับที่จะไม่กระทบสิทธิของคนอื่นแล้วก็ที่จะไม่ทำให้เกิดความเสียหายในทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในส่วนเจ้าที่รัฐก็จะได้รับทราบว่าตามสิทธิที่ประชาชนมีนะครับเจ้าที่จะสามารถดำเนินการได้แค่ไหนเพียงไร
การสัมมนาระดมความคิดเห็นวันนี้เป็นวันแรก มีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า 20 องค์กรเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นถึงขอบเขตของการชุมนุม การกำหนดบทลงโทษ เพื่อใช้บังคับให้การชุมนุมอยู่ในกรอบของกฎหมาย และต้องการให้ร่างกฎหมายฉบับนี้มีทางออกให้กับผู้ชุมนุมที่ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของตำรวจ โดยสามารถร้องต่อศาลปกครอง และให้ศาลปกครองมีอำนาจชี้ขาด ว่าสามารถจะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งได้หรือไม่ อีกทั้งยังกังวลว่าร่างกฎหมายฉบับนี้อาจไปกระทบสิทธิของประชาชน และจะทำให้ตำรวจกลายเป็นคู่กรณีกับผู้ชุมนุมได้
กฎหมายนี้ถ้าออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าจะทำอย่างไรไม่ให้เป็นการจำกัดการชุมนุมโดยเฉพาะยิ่งการชุมนุมของชาวบ้านนะครับ การชุมนุมที่เป็นของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐนะครับ เพราะร่างกฎหมายนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นความพยายามจะผลักดันเพื่อจัดการกับการชุมนุมทางการเมืองในทศวรรษที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าในแง่หนึ่งเนี่ยการชุมนุมยังเป็นเครื่องมือของชาวบ้านในการให้เรียกร้องความเป็นธรรมอยู่นะ
ตัวแทนภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมที่ผ่านมาเห็นด้วยหากเพิ่มบทลงโทษผู้ชุมนุมที่ทำให้เกิดปัญหาต่อเศรษฐกิจ และศาลควรยุติการรอลงอาญากับผู้กระทำผิดในช่วงชุมนุมที่ผ่านมา หรือที่ฝ่าฝืนกฎหมาย เพราะไม่เช่นนั้น การชุมนุมสาธารณะจะทำให้เกิดปัญหามากกว่ายุติปัญหาได้ ทัศนี ดำมุนี สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน.